กรีนอัษฎาพรเซ็กซี่กรุบกรุบใส่วันพีซสีสันสดใส โชว์หน้าท้องเนียนขาวมาก แพ็คกระเป๋าเบรกความวุ่นวายในเมืองไปรับลมชิลๆอยู่ริมทะเลสำหรับนักแสดงสาว กรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุล ที่เพิ่งจะควงแขนแฟนหนุ่มธันวาสุริยะจักรไปเติมความหวานแบบสวีทกันบนเกาะล้านจังหวัดชลบุรี โดยกรีนอัษฎาพรก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำไปใส่อวดหุ่นสุดปัง ซึ่งเธอได้เลือกเป็นวันพีซสีสันสดใส แอบเพิ่มความเซ็กซี่ด้วยการเผยให้เห็นหน้าท้อง และผิวกระจ่างใสที่เปล่งประกายความเป็นออร่า ออกมาท้าแสงแดด พร้อมเขียนแคปชั่นแซวตัวเองว่าหนูไปว่ายน้ำจริงๆค่ะ ไม่ได้ใส่ชุดถ่ายรูปเฉยๆ งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆ ทั้งยังบอกด้วยว่ากรีนอัษฎาพรเป็นอีกหนึ่งคน ที่ใส่ชุดว่ายน้ำได้น่ารักจริงๆ ทั้งสวยน่ารักเซ็กซี่ และเก่งแบบนี้ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมถึงคว้าหัวใจของธันวาได้อย่างอยู่หมัด ขอขอบคุณภาพกรีน_อัษฎาพรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ